การเปลี่ยนที่รองนั่งและฝาครอบที่รองนั่ง AcaciaEvolution ขันน็อตยึดฝาออก ค่อยๆถอดฝาครอบออก ถอดสายไฟที่เชื่อมฝาครอบกับแผงวงจรออก ขันน็อตยึดตัวแกนควบคุมฝาครอบออก เลื่อนสลักตัวยึดฝาครอบและถอดฝาครอบออก พลิกฝาแล้วค่อยๆถอดแกนยึดฝาออก ถอดน็อตยึดแกนควบคุมฝาอีกข้างหนึ่ง ค่อยๆแกะสลักที่ยึดแกนออก ค่อยๆเอาสายไฟออกจากช่องที่เก็บ ถอดแกนควบคุมฝาครอบออก แยกฝาครอบออกจากกัน วิธีประกอบฝาครอบ ใส่แกนฝาครอบกับตัวฝารองนั่ง ใส่เข้าตำแหน่งให้ถูกต้อง ใส่สลักล็อกแกนยึดฝา ขันน็อตยึด เอาแกนควบคุมใส่ฝาครอบทองเหลืองและประกอบกับฝารองนั่ง ประกอบให้สลักดันขึ้นมา ขันน็อตยึด ใส่ตัวรัดสายไฟ ประกอบฝาครอบที่รองนั่ง เลื่อนสลักล็อกให้เรียบร้อย เชื่อมสายจากฝารองนั่งเข้ากับตัวควบคุมหลัก ตามขนาดของตัวรับจนครบทุกเส้น เชื่อมต่อสายไฟให้ครบทุกเส้น การเปลี่ยนชุดวาล์วชำระ ถอดสายไฟที่เชื่อมฝาออก ถอดฝาครอบด้านหลังออก ถอดน็อตยึด ค่อยๆถอดสายไฟและดึงแผงวงจรออกมา ถอดน็อตยึดชุดวาล์วชำระ พลิกด้านล่างถอดคลิปล็อกสายท่อน้ำออก ถอดสายท่อน้ำออก ถอดน็อตยึดชุดวาล์วชำระออกให้หมด ถอดชุดวาล์วชำระออก ประกอบชุดวาล์วชำระใหม่เข้าตำแหน่งเดิม ขันน็อตยึด ใส่สายท่อน้ำ ใส่คลิปล็อกจากด้านล่าง เลื่อนแผงวงจรเข้าตำแหน่งเดิม ใส่น็อตยึดแผงวงจร เชื่อมต่อสายไฟให้ตรงกับสลักตามช่องลับ ขันน็อตยึดชุดวาล์วชำระ ประกอบแผงวงจรเข้ากับชุดฝา ขันน็อตยึดแผงวงจร เก็บสายไฟให้เรียบร้อย ประกอบฝาครอบด้านหลังขันน็อตยึดให้แน่น เมื่อประกอบฝาเสร็จแล้วนำไปประกอบกับตัวโถ ใส่น็อตยึดฝาในร่อง ล็อกชุดฝารองนั่งให้แน่นทั้งสองข้าง นำฝาครอบมาประกอบกับชุดฝัด อย่าเพิ่งปิดให้สนิท ใส่ฝาครอบก้านฉีด เปิดฝาด้านหลังเชื่อมสายไฟตัวฝากับชุดฝัด เชื่อมสายไฟให้ตรงกับสลักให้ครบทุกเส้น เชื่อมไฟฟ้าเข้ากับระบบ ปิดฝาครอบ ขันน็อตยึดฝาครอบ ทดลองกดฝัดชำระ ขอบคุณครับ